Welcome to Lada Podcast. Dance the Future.
สวัสดีค่ะ อยู่กับลดาพอดแคสต์กับ Mint Aratchporn นะคะ ทุกคนทำอะไรกันอยู่บ้าง วันนี้มีข่าวดีมาบอก เพราะว่าวันนี้มิ้นไม่ได้มาคนเดียวนะคะ ไม่เหงาแล้วค่ะ วันนี้พาเพื่อนมาคุยด้วยตั้งสองคนนะคะ อยากจะคุยเรื่องของการทำงานกันหน่อย เชื่อว่าตอนนี้หลายคนน่าจะกลับไปทำงานบริษัทกันแล้วถูกไหมคะ เพราะว่ารัฐเขาก็มีมาตรการผ่อนคลายออกมาแล้วเนาะ หลายคนก็ได้กลับไปเจอรถติดกันแล้ว มิ้นเป็นหนึ่งในนั้นที่ได้เจอแล้วค่ะ รู้สึกคิดถึง work from home ตังหงิดตังหงิดเหมือนกัน แต่ต้องบอกว่าไอการกลับไปทำงานครั้งนี้เนี่ย หลายคนก็ต้องปรับตัวเหมือนกันเนาะ work from home ก็ต้องปรับตัวแล้ว กลับไปทำงานออฟฟิศก็ต้องปรับตัวอีก ปัญหาที่เกิดขึ้นก็มีเยอะแยะมากมายเลย ทีนี้ถามว่าเราจะอยู่กับมันยังไง เราจะปรับตัวยังไง แล้วเราจะทำยังไงให้เราใช้ชีวิตกับการทำงานให้มันแบบดีขึ้นง่ายขึ้นหรือว่าง่ายที่สุด วันนี้มีที่ปรึกษาซึ่งไม่ใช่ของมิ้น <laughs> แต่เป็นที่ปรึกษาที่เขาจะคอยช่วยเหลือในในเรื่องพวกนี้แหละค่ะ เป็นคนที่คอยเหมือนแบบไปเป็นคุณหมอเนาะไปเป็นคนแก้ไขปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วก็ปัญหาที่มันอาจจะเกิดขึ้นในอนาคตด้วย ตอนนี้แขกมิ้นนั่งเงียบมากเลย สวัสดีค่ะ คุณแจนคุณโจ๊ก
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ให้แนะนำตัวก่อนดีกว่า
ค่ะ สวัสดีค่ะ จิราภาประยุนรัตน์นะคะ เป็น founder ของ ASAP Project ค่ะ
ครับโจ๊กนะครับทิติคุณาจิพิมลครับ ก็เป็น co-founder ของ ASAP Project ครับ
ASAP Project ASAP นี่คือ เอ เอส เอ พี as soon as possible ใช่ป่ะคะ
ใช่ค่ะ
ทำไมเราต้อง as soon as possible อ่ะ
ว่าเอาจริงๆ ASAP เนี่ยคือทำอะไรก่อนนะกันเนาะเดี๋ยวทุกคนจะได้เข้าใจว่าที่ปรึกษาที่คุณมิ้น mention นะคือคืออะไรเออเราเป็นที่ปรึกษานะอย่างที่คุณมิ้น
อ่า
mention นะคะ แต่เป็นที่ปรึกษาในการคัดเลือกซอฟต์แวร์นะคะสำหรับเอ่อ individuals ก็ตาม หรือว่าสำหรับองค์กรก็ตามนะคะ สาเหตุที่เป็น ASAP ก็คือเป็น as soon as possible เนี่ยเป็นเพราะว่าเอ่อเราเน้นในเรื่องของ speed ในการหา solution ให้กับให้กับลูกค้าเรานะคะเเพราะว่าการหาซอฟต์แวร์เนี่ยจริงๆ ดูเหมือนง่ายเนาะพอเข้า Google เราเจอแน่นอนรับรองภายในไม่กี่
อืม
อืม
วินาที แต่ว่าเฮ้ยมันจริงๆแล้วว่าถ้าคุณหาอยากเป็นเรื่องเป็นราวอะ
อืม
แล้วหาให้มันตอบโจทย์หรือปัญหาที่คุณมิน mention เนี่ยเออมีปัญหามากมายอยากให้มันตอบเฮ้ยแต่มันเป็นปัญหาที่เรามีมาหลายปีแล้วแหละแต่เราก็มันจะตอบยังไงดีทุกตัวมันตอบได้
อืม เออ
in some way แต่ว่าให้มันตอบแบบ total เราใช้ไป you know ห้าปีสิบปี มันใช้เวลาในการหานะคะ แต่เวลาตรงนั้นเนี่ยคือเราจะย่นระยะให้ แล้วก็ทำให้แบบถาวรได้นะคะ
อืม นี่ก็เป็นที่มา เอ เอสเอ
ของ ASAP
พี <laughs> as soon as possible แปลว่าจริงๆแล้วเราต้องมี
ใช่
Data เยอะมากเลยถูกป่ะคะ ในการแบบข้อมูลข่องแต่ละบริษัทว่าบริษัทประเภทนี้ประเภทนั้นแบบนั้นแบบนี้มีปัญหา
ใช ใช
รูปแบบไหนยัง่ไงทีนี้มิ้นอยากรู้เรื่องของช่วงช่วง
ครับ
work from home เนี่ย คน work from home กันเยอะ
ค่ะ
ปัญหาเยอะไหมคะ
เออมี
มีคนแบบติดต่อมาบ้างไหม
ถามเข้ามาเยอะเหมือนกัน
เออ
ก็แบบหลักๆก็จะมีปัญหาถ้าถ้ามองในมุมของเอ่อเอ่อ manager ก่อนละกันเนาะเพราะจันกันคิดว่าน่าจะน่าจะเข้าใจง่ายสุดสำหรับคนที่ต้องต้องทำหน้าที่นี้แล้ว pain เขาจะเยอะก็คือแบบถูก
อ่า
expect จากเจ้าของว่า เฮ้ย you เป็น manager you ต้อง manage ทีมคุณได้
อื
output you ต้องเหมือนเดิมนี่
ม
you work from home เลยต้องต้องมี output อะอย่างน้อยแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์แต่แบบก็ต้องดีอะแล้วก็เอ่อเขาก็ต้อง manage ทีมอีกมี pressure จากด้านล่างมาว่าเฮ้ยผมจะอยู่บ้านน่ะแล้วคุณจะให้ผมทำอะไรอ่ะผมไปหาคุณไม่ได้อ่ะอ่ะมันก็มี pressure เพราะงั้นมองมองในมุมของ
เออ อืม
manager เนี่ยปัญหาเขาเนี่ยก็คือว่าเฮ้ยเขาไม่เคยจะต้องใช้ tools อะไรในการ manage มาก่อน เขา
อืม
อืม
วางแผนด้วยการอาจจะแบบอ่ะ whiteboard ใช่ไหมหรือ Excel หรือประชุมทีม
อืม
หลายๆคนที่จะเจอนะลูกค้าเนี่ย rely on การแบบประชุมทีมราย week อะเยอะมากๆ เพราะว่าเขาต้องคุยกับทุกคนเพื่อให้ get data มา เพราะเขาอาจจะไม่ได้มี database หรือหรือ tools อะไรที่เอาไว้ไว้อัปเดตสถานะการนะคะ
อืม
ทีมเซลล์เนี่ยแอบกระซิบว่าทีมเซลล์เนี่ยแหละจะจะเจอกับทีมนี้มากที่สุดนะอ่าทีนี้เอ่อ pressure ของเขาก็คือว่าเขาต้องหา tools ขึ้นมาละ พอเขาเจอหน้าคนไม่ได้
อืม
เขาไม่สามารถจะโทรจิกทุกคนตลอดเวลาได้ ก็มีความเกรงใจอยู่อะแบบเอ้ยเขาทำอะไรอยู่ที่บ้านหรือเปล่า เขาเจออะไรอยู่หรือเปล่า ปัญหาที่บ้านต้องดูแลใครหรือเปล่านะมันก็มีสิ่งที่เราไม่รู้เพราะเราไม่เห็นอยู่นะหนึ่งก็
อืม
ใช่
คือเรื่องเรื่อง demand ที่ต้องสร้าง tool ขึ้นมาใหม่ และถ้าเขาไม่เป็นเป็นคนที่ไม่ได้มีแบบมุมในการวางแผนอะเขาไม่ได้เป็น planner อะ
อืม
เขาจะเขาจะเริ่มต้นยากนิดนึง
คือต้องบอกว่ามันมันใหม่
นะ
ถ้าถามมินนะมินมองว่ามันใหม่มากนะ
อืม
เพราะว่ามันเป็นอ่ะถ้าสำหรับมินนะมันเป็นครั้งแรกที่ที่ที่มินเจอกับการ work from home แบบจริง
อืม
ๆ จังๆ เพราะว่านี่ก็เป็นครั้งแรกที่เราต้องอยู่ในสถานการณ์วิกฤตโรคระบาด จริง ๆ
อืม
ใช่
เมืองไทยอะถามว่าเราเคยเจอโรคระบาดไหมอยุธยามีค่ะ <laughs> เนาะ
<laughs>
สมัยแบบไข้ทรพิษอะไรอย่างเงี้ยมีแต่ว่า
เออใช่
ถ้าเอาในยุคปัจจุบันเนี้ยของเราอะมินว่านี่คือครั้งแรกนะที่เราได้รับผลกระทบจากมันเต็มๆ
อืม
ทั้งแบบล็อกดาวน์ปิดห้าง
อืม
social distancing ต่างๆนานา
อืม
เพราะฉะนั้นมันมันศูนย์อะมันเริ่มจากศูนย์เราเคยชินมาตลอดว่าเราตื่นเช้าอาบน้ำแต่งตัวแต่งหน้าไปออฟฟิศ
อืมใช่ อืม อืม
เมาส์กับเพื่อนโต๊ะข้างๆ เดินไปส่งงานเจ้านาย
อ่า
แต่พอวันที่มันแบบเฮ้ยทุกอย่างคือทุกคนไม่เจอกันเลย
อ่า เออ
แต่อย่างที่คุณจันบอกว่าเออแล้วเราจะทำยังไงให้เอาคำหรือแบบผลลัพธ์มันออกมาได้
อืม
อืม
เท่าเดิมหรือไม่ตก เพราะว่าแน่นอนข้างบนคาดหวัง
ใช่ ข้างล่างก็ก็
เออ
demand จากเราอันอันนี้พูดในมุม manager
ใช่ไหม
เพราะงั้นหนึ่งคือเขาอาจจะต้องเริ่มเริ่มคิดแล้วว่าเฮ้ยแผนมันเอาจากที่อยู่ในกระดาษเนี่ยเริ่มเริ่มเอาเข้าไปทำให้มันเป็นรูปเป็นร่างได้ไหมนะคะ
อืม
สองคือเริ่มเริ่มใช้ tools ให้เริ่มใช้สักตัวหนึ่งอ่ะคุณเอามาลองก่อนคุณจะเริ่มเข้าใจมากขึ้นว่าการวางแผนแบบไม่เจอคนมันต้องทำยังไงสาม
เออ
ใช่ใช่
คุณต้อง communicate เยอะๆคุณต้องรู้วิธีการพูดให้มันเป็น step แล้วมันต้องชัดกว่าเดิมขอบมันต้องชัดมากว่าอ่ะคุณ A นะคุณต้องทำเรื่องเนี้ยสองสามสี่ห้ามี bullet ให้อ่ะใส่ไป bullet
อืม
แล้วก็วันที่ due date คุณต้องทำอันนี้ให้ได้วันนี้ฉัน expect เพราะอะไรเพราะมันต่องานกับใคร เพราะงั้นคนที่เป็น manager จะยากขึ้น
อืม
เพราะเขาต้องชัดกับทุกอย่างที่เขากำลังจะสั่งให้ทำอ่ะ
หัวระเบิดเลยนะ
ใช่การสื่อสารจะกลายเป็นแบบประเด็นที่สำคัญมาก
โอ้แต่ ใช่ แต่มันก็ดีนะจันว่ามันก็เป็นแบบ step ที่ทำให้เขาแบบ up level ความสามารถในการเป็น manager อย่างแท้จริง
เอออย่างแท้จริงถูกป่ะคะ
อย่างแท้จริงใช่ ส่วนของคนทำงานนะคะ ก็มีมีอย่างที่บอกก็คือมี obstacle มีอุปสรรคไม่แพ้กันเนาะเพราะว่าเขาก็เคยชินกับการไปออฟฟิศ
อืม
facility ทุกอย่างที่เคยใช้ใช้ที่ออฟฟิศ
ๆอืม
อืม
พี ซี ตั้งอยู่ออฟฟิศ โทรศัพท์ใช้ของออฟฟิศ เน็ตและไฟฟ้าและอื่นๆใช้ของออฟฟิศเนาะแล้วก็ความลงความเร็วของอินเทอร์เน็ตก็ขึ้นอยู่กับของของที่บริษัท ทีนี้ถ้าเขาต้องย้ายทุกอย่างมาอยู่ที่บ้าน
อืม
มือถือก็บางทีเขาอาจจะไม่ได้มีมือถือของออฟฟิศมา เขาก็ต้องใช้มือถือส่วนตัวบ้างอะไรบ้าง
อืม
ซึ่งเขาไม่เคยทำตรงนี้มาก่อนนะ
ค่ะ
ใช
มันก็จะมีความรู้สึกแปลกๆ
่
แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยฉันควรยังไงดีกับมัน ฉันไม่พร้อม ไม่มี infrastructure ไม่มีโต๊ะเก้าอี้ที่บ้าน
อื ม
เอ่อ ไม่มีโน้ตบุ๊กมาก่อนนะคะเขาก็ต้องอาจจะต้อง rely on แบบตัวมือถือของเขา เขาต้องหนึ่งก็คือต้องเปิดใจก่อนนะ
อืม
เพราะว่าเรื่องแบบเนี้ยมันต้องทำใจ
เออ
ต้องเปิดใจ
เออใช่ต้องทำใจจริง
ทำใจเปิดใจแล้วเข้าใจ ขอขอแค่นี้ก่อน แล้วก็เอ่อคุยกับ manager เยอะๆ พยายามทำความเข้าใจในภาพใหญ่ อันนี้มันเป็นจุดเริ่มต้นที่ดี เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่ต่อต้านมัน
ๆอืม
เรายอมรับความเป็นจริง แล้วก็อาจทำเท่าที่ทำได้ แล้วก็พยายาม improve สถานการณ์ไปกับเท่าเท่ากับเท่าที่เรามีอุปกรณ์ เท่าที่เรามีกำลัง
อืม
มันก็จะค่อยๆดีขึ้น อันนี้ก็เป็นเรื่องแรก
อืม
step แรกของคนทำงานที่ต้องทำอ่ะ แต่เรื่องเปิดใจเนี่ยสำคัญ เพราะว่าหลายๆคนเขาอาจจะต่อต้านเทคโนโลยีมาก่อน
คือมันยุ่งมินเท่าเอาเท่าที่มินเคยเห็นเนาะคือเอาสมมติว่าเราเคยชินกับระบบการทำงานแบบเนี้ย
อืม อืม
มันก็ดีอยู่แล้วอะมันยุ่งยากทำไมต้องมานั่งแบบ
เออใช่
ทำอะไรใหม่คือก็เดินไปยื่นเอกสารมันก็มันก็สบายดีอะมันก็มัน่
ใช
ก็มันเป็นระบบของมันอยู่แล้วอะทำไมต้องมานั่งเรียนรู้อะไรใหม่มันยุ่งยากไม่อยากทำ
อืม ใช่ มีเจออย่างนี้เหมือนกัน เพราะงั้นช่วงเนี้ยแหละเป็นช่วงบังคับตัวเอง
<laughs> ภาคบังคับ
ใช่ เป็นการเปลี่ยนนิสัยแน่นอนการเปลี่ยนนิสัยเป็นเรื่องยาก
เอ
ไม่มีใครอยากทำอยู่แล้ว
ไม่มีใครอยากเปลี่ยน
อ
อืม
อยู่แล้ว ไม่มีใครชอบการเปลี่ยนแปลง แต่อยากให้ทุกคนมองมองในแง่ดีว่าเฮ้ยมันมีข้อดีอยู่นะ
อืม
กับกับสถานการณ์นี้ คือมันเป็นภาคบังคับที่ทำให้เราอ่ะได้นิสัยใหม่ๆขึ้นมา
ค่ะ
ได้ความไฮเทคให้กับตัวเอง ให้โอกาสตัวเองในการปรับตัวสักที
อืม
อ่ะเขารู้ทุกคนจะจะว่าทุกคนรู้นะว่าเออทุกคนจะต้องไปอ่ะแต่แบบไม่มีภาคบังคับไง
สักที อืม
แต่ตอนนี้เป็นภาคบังคับอยากให้เริ่ม step เล็กๆแล้วลองเปลี่ยนตัวเองดู
เออ
เช่นแบบอาจจะลองใช้ซูมทุกคน
เออตอนนี้คนน่าจะใช้ซูมเป็นแล้วแหละเพราะว่า
เออ
อยากออกไปแบบปาร์ตี้วันศุกร์อะ
เออ
<laughs> คือประโยชน์ของซูมที่เท่าที่มินเห็นส่วนใหญ่คนใช้นะประชุมมาส่วนหนึ่งแต่หลักๆเท่าที่ดูคือแบบชนแก้ว
จีจ้ากับเพื่อนไหม
<laughs> เออคือซูมชนแก้วเป็นหลักเลยอะ
เออ ใช่ ซึ่งเห็นไหมว่าเห็นไหมว่าสิ่งเนี้ยมันมันนำมาซึ่งซึ่ง skill ใหม่
อืมจริงทีนี้ถ้าถามอย่างที่เอ่อที่ที่แอซเจอมาก็ได้ค่ะว่าปัญหาหลักๆหรือปัญหาแบบใหญ่ที่สุดที่เจอช่วง
เออ
work from home อะที่ทุกคนแบบร้องขอความช่วยเหลือ
อืม
คือเรื่องอะไร
คือเรื่องนี้แหละใช้ฉันจะทำยังไงฉันคุยกับคนรู้เรื่องฉันจะจัดงานยังไงเรื่องสื่อสารแล้วก็เรื่อง
สื่อสาร อ๋อ
tool เพราะว่า เอ เอส เอ พี จะจะมาในเรื่องของเทคโนโลยีเนาะแล้วก็เรื่องของ tool ซึ่งซอฟต์แวร์ต่างๆก็จะมีคนถามเอ่อ
อืม
category ประเภทซอฟต์แวร์หลักๆที่เราโดนถามเยอะมากๆในช่วงนี้ค่ะก็จะมีประมาณ
ค่ะ
สองสาม อันเนาะหนึ่งก็จะมี video conference ที่ถามมา
อ่า
แล้วก็จะมีเอ่อในเรื่องของ project management มีเรื่องของ
อืม
time tracking time sheet ต่างๆนะคะเพราะเน้นในเรื่องของ
อืม
performance
อ่า
นะทุกคนอยากจะรู้ว่าเอ้ยฉันจะทำยังไงให้สามารถพิสูจน์ได้เอ้ยฉันทำงานแล้วก็ส่งงานตามนี้อ่ะเจ้านายก็อยากจะรู้ว่าเฮ้ยฉันทำยังไงฉันถึงจะเห็นว่าคนในทีมฉันทำงานนะคะเพราะงั้นจะเป็นประมาณเนี้ยสาม tools หลักๆที่มีคนถามเข้ามาเยอะ
แล้วเราเราเราแก้ให้เขาได้แบบคลีนเลยไหมหมดจดแบบว่าอ่ะถ้างั้นคุณเอาอันนี้อันนั้นอันนู้นไปเราเราเราช่วยเขายังไงเราเราทำยังไงบ้างที่ทำให้เขาแบบ แก้โจทย์ตรงนั้นได้แล้วทำให้ result ของเขาอ่ะมันออกมาได้ดีอย่างที่เขาคาดหวัง
อืม
ถ้าเป็นช่วง work from home บอกก่อนว่าช่วงเนี้ยไม่ได้เจอลูกค้าเพราะงั้นแจนจะแนะนำได้แค่แบบเหมือนในระดับหนึ่งแต่ถ้าเป็นถ้าเป็นตามปกติแล้วอ่ะแจนจะต้องวิเคราะห์หลายๆอย่างก่อนที่จะให้คำตอบนะคะแต่ว่าถ้ามองในมุมแค่ว่า
นั่นน่ะสิ
tools ในการ work from home เราก็มีข้อแนะนำมาให้ละกันพูดเป็นเป็นแนวกว้างๆหลังจากที่ได้คุยกับหลายๆคนมาก็พอจะมี
ใช่
logic ในการแนะนำให้ได้กับทุกคนในวันนี้เนาะอ่ะ
จริงๆทุกอย่างทุกอย่างมันจะต้องมองย้อนกลับไปนะครับว่าความต้องการของเราจริงๆมันคืออะไรกันแน่เพราะว่าแน่นอนว่าเอ่อเรื่องเครื่องมือ tools หรือซอฟต์แวร์เนี่ยมันมีเยอะแยะหลายยี่ห้อที่เราจะสามารถเลือกได้ซึ่งแต่ละตัวเนี่ยมันมีเอ่อ ความสามารถที่แตกต่างกันรวมไปถึงว่า
อืม
เอ่อค่าใช้จ่ายด้วยอ่ะที่แตกต่างกันบางอันฟรีบางอันไม่ฟรีอัปเกรดอะไรก็ก็แล้วแต่เราต้องย้อนกลับมาก่อนว่า
อืม ค่ะ
เอ่อหลักๆในองค์กรเราเนี่ยสื่อสารกันระหว่าง ทาง manager ข้างบนกับทาง operation ข้างล่างเนี่ยเอ่อแต่ละฝั่งมีความต้องการที่แตกต่างกันอย่างไร ใครมีอะไรอาจจะช่วยกันคิด list down กันออกก่อน เนาะแล้วค่อยมาประกอบร่างในส่วนของ
อืม
requirement กันแล้วเราไปดูซิว่า tools ตัวไหนเนี่ยที่สามารถ support ความต้องการของเราตรงนั้นได้
อืม
อ่า
ค่ะอย่างอย่างถ้าเป็น project manager เอ้ย project management application
เออเรื่องการบริหารจัดการเนาะ
อันเนี้ยเป็นประเด็นที่แบบคิดว่าหลายๆบริษัทอ่ะอาจจะมีแบบกระท่อนกระแท่นพูดอย่างนี้ดีกว่าคือณยุคนี้ทุกคนต้องมีสักตัวหนึ่งแน่นอนแหละอาจจะเป็นบางทีมนะคะแต่ว่าทุก
อ่า
อืม
ทีมอาจจะไม่ได้ on board แต่ตอนนี้ทุกคนน่าจะต้องมี ขึ้นมาละคือบริษัทก็จะต้องมองภาพใหญ่ขึ้นเฮ้ยมันต้องการบริหารเอ่อโปรเจกต์ของเรามันจะต้องพึ่งพาเทคโนโลยีแล้วล่ะเนาะอย่างที่คุณมิ้นบอกตอนแรกก็คือเอ้ยณตอนนี้มันมันก็ดีขึ้นสถานการณ์ดีขึ้นแต่มันไม่ได้จะดีขึ้นแล้วมันเหมือนกับยังไงอะปัญหามันไม่ได้หายไปอะคือมันก็น่าจะต้องยังอยู่ในอีกสักระยะหนึ่งเพราะฉะนั้นช่วงนี้เป็นช่วงที่บริษัทหลายๆบริษัทมองภาพใหญ่แล้วก็ต้องการมองหา
อืม อืม ใช่ อืม อืม
Project Management Application ที่ใช้ได้ใช้ได้จริงๆใช้ได้นานๆด้วยไม่ได้ใช้แค่ตอนนี้
อืม
นะเพราะงั้นจุดเริ่มต้นที่จันบอกทุกคนก็คือว่าอ่ะดูดูลักษณะงานก่อน
อืม อ่ะ
นะเพราะว่าฝ่ายงานแต่ละฝ่ายอาจารย์บอกเลยว่าใช้ใช้ใช้ตัวเดียวกันได้บ้างแต่บางทีมันต้องแยกตัวเออบอกเลยพวกเอ่อที่เป็นสายวิทย์กับสายศิลป์เนี่ยมองไม่เหมือนกันแน่นอนนะแน่นอนเลย
ใช่ เออเออ
ยังไงยังไงยังไง
เออแน่นอนก็จะมีพวกที่อ่ะสมมติว่าคุณเป็น planner ก่อนคุณเป็น planner อ่ะเป็น
อ่าอ่าเป็น planner
planner ก็จะต้องมีหัวกะทิอยู่คนหนึ่งที่เป็นคนที่จัดการทุกอย่างจัดให้เพื่อนนึกออกไหมแบบเออมีอะไรฉันจะ
เออ manage ให้เพื่อนทุกอย่างเลย
ใช
เออเธอ่ทำนี่สองสามสี่อ่ะเธอต้องทำเสร็จเมื่อไหร่อันนี้ก็จะเป็น planner planner เนี่ยเขาต้องการ project management ที่มองเห็นในเรื่องของ timeline
อ
เขาต้องเห็นืว่า
อืม
ม
อะไรเกิดขึ้นในอดีตและอะไรจะเกิดขึ้นในอนาคตแบบภาพใหญ่
อืม
เขาอาจจะไม่สนใจ
อะไรเกิดก่อนเกิดหลังด้วยนะ
เออ
เออเขาไม่สนใจ bullet มากเท่ากับที่ว่าเฮ้ยคนเนี้ยต้องทำแล้วส่งงานไปให้ใครแล้วหัวหน้าจะเอางานฉันเมื่อไหร่อันนี้คือมุมเขา
อืม ใช่เพราะเขาต้องวางวางแผนทั้งหมดที่เป็นภาพรวมเนาะ
ใช่เพราะงั้น software management ที่ไม่มี Gantt chart จะทำให้เขาอารมณ์เสีย แล้วเขาจะโมโห
<laughs>
แล้วเขาจะไม่ใช้ แล้วเขาจะไปทำใน Excel ค่ะ แล้วไปป้ายสีป้ายสีป้ายสีถูกไหมเออ
ว้าว
ฉันต้องการเป็นมองรายเดือนด้วยมองราย week ด้วยมองรายวันด้วยมองไปหมด แต่คนเนี้ยเขาต้องมอง
เออเออ
อืม
time เป็นหลักอ่ะ อีกคนนึงเป็นคนทำงานละ
อืม
คือเขามี
อ่ะ
job ของเขาเนี่ย มี job เดียว และ job นี้เท่านั้น แต่มองเป็น vertical คือทำงานลึก เขาต้องทำงานหลายอย่าง
อืม
แต่ขอบเขตเขาชัด เขาไม่สนใจไทม์ไลน์ใดทั้งสิ้น
อ่า
เขาบอกเอา deadline มา แล้วเอาหัวข้อมา
อ่า
แล้วเอา detail มา แล้วเขาจะอยู่ในนั้นแหละ
จมเขาอยู่ในโลกนั้นแหละ
เขาไม่ ถูกต้อง เขาสนใจไทม์ไลน์ไหม
ใช่
ไม่
ไม่เออ
เขาชอบอะไร เขาชอบแบบ listing
อืม
เขาชอบแบบเป็นบรรทัดอะ แล้วก็ชอบแบบที่เป็นเอ่อ board view เหมือน Kanban เหมือน Trello เงี้ยเออชอบ
อ่าอ่า
ฉันชอบแบบเนี้ย
ใช่
ทำเสร็จแล้วฉันย้าย
มันเห็นทุกอย่างเออ
ฉันทำแค่เนี้ย ฉันเข้าไปอันนึงแล้วฉันก็ย้ายมันเสร็จละ งานฉันเสร็จมีแค่นี้ ฉันขอเห็นอยู่บอร์ดเดียว
อ่า
เขาต้องการแค่นี้อ่าอีก
หรืออีกแบบหนึ่งก็จะเป็นพวกแบบ calendar base พวกที่เป็น
เอ
เออเออ
แนวปฏิทิน
อ
เออ
ซึ่งยิ่งถ้าเกิดเป็นทีมงานที่แบบเอ้ยจะต้องมีการออกไปข้างนอกด้วยเดินทางหรือ
เออ
อืม
ว่าต้องให้บริการลูกค้าวันนั้นวันนี้เขาไม่ต้องการอย่างอื่นเลยนอกจากวันนี้ฉันจะทำอะไร
อืม อะไรบ้าง
เออมินชอบมากมินน่ะสายนี้เลยอะคือแบบจะได้เห็นว่าแต่ละวันต้องทำอะไรและใครออกไปไหนตรงไหนยังไงบ้างเออมันต่างกันอย่างนี้แปลว่าสมมติถ้ามีบริษัทบริษัทหนึ่งเราจะยัดเยียดทุกคนว่าเอา
เออ อืม ใช่
Trello ไปใช้
มันจะมันก็จะไม่ได้
ไม่ได้ ก็จะตีกันตาย
ใช่
ก็อาจจะ
เพราะฉะนั้น
ทันที
ฝืนๆนิดนึง
อ่าเพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าถ้าเกิดอยากให้ทุกคนใช้อีแอปเนี้ยเดียวจริงๆเนี่ย
เออ
คุณต้องหาแอปพลิเคชันที่มีวิวเรียกว่าวิวแล้วกันเป็นมุมมองอ่ะ
อ่า
คือคุณ list งานมาหนึ่งแบบ แต่มัน display ได้หลายแบบ เอาตามแบบที่คนต้องการใช้ได้
เออ อืม
อืม
ซึ่งมันก็มีอยู่หลายตัวอ่าแต่ราคามันก็จะถ้าต้องการแบบนี้จันจะบอกว่าตัวฟรีเนี่ย เท่าที่เจอยังไม่ค่อยมีนะคะ
ค่ะ
ก็จะต้องใช้ตัวที่มีราคานิดหนึ่ง แต่ก็ range ของราคานี้
อืม
average แล้วกันเนาะที่มักจะใช้กันอยู่ที่ประมาณ ถ้าเป็นของเมืองนอกก็ สิบ เหรียญต่อคนต่อต่อเดือน
อืม
อันนี้คือมาตรฐานของของตลาดที่ดูมา ทุกตัวจะตกอยู่ที่ประมาณเนี้ย
ประมาณนี้
อืม
เออ แล้วก็หลักๆอีกอีกอย่างหนึ่งก็ต้องดูที่ mobile responsiveness ด้วยว่ามันใช้บนมือถือได้ดีไหม
อ่า
แต่ข้อแนะนำในการใช้ project management แบบยั่งยืน
คือ
คือต้องแบ่งสายงานให้ชัด เฮ้ยเขาจะดูอะไร
อื ม
เซลล์ต้องใช้แบบไหน
อื
support ต้องใช้แบบไหน
ม แปลว่าจริงๆปัญหาที่ เอ เอส เอ พี เจอก็คือบริษัทเดียวใช้อันเดียว
อยากใช้อันเดียว
ไหมคะอยากใช้อันเดียวจะได้ไม่ต้องยุ่งยาก
ก็ต้องไปหาอันที่ดีที่สุดให้เขาใช่
เออแต่มันก็ยังมีมันก็ยังมีใช่ป่ะคะอันที่ตอบโจีทย์ได้ทุกแบบสาย
ม
มีครับ
งาน
ก็มีอยู่บ้างใช่มีอยู่
คือ คืออย่างอย่างที่เราบอกในช่วงแรกครับว่าเอ่อสมมุติเรามีผู้ใช้งานที่มีความต้องการแตกต่างกัน สาม กลุ่ม
อืม
คำถามคือถ้าเกิดว่าทาง ซี อี โอ มอบหมายว่าอ้าวคุณกลุ่มหนึ่งกรุณาไปหามา คุณกลุ่มหนึ่งก็จะไม่ได้คุยกับกลุ่มสองกลุ่มสามแล้วเขาก็หาสิ่งที่เขาแบบว่าอันนี้ตอบตอบโจทย์ฉันละ
อืม
อืม
แต่เขาลืมคิดถึงเพื่อนไป
สมมุติเป็นสาย เออเป็นสายเป็นสายกราฟิกเงี้ยโอ้เน้นเน้น ยู ไอ เลยสวยสีสดใส
เออ
อันนี้ดูแล้วอารมณ์ดีใช้อันนี้
<laughs> อันนี้สายศิลป์แหละ
อ่าในสายศิลป์อ่าเสริมนิดนึงในส่วนของประเภทของซอฟต์แวร์นะคะแบ่งง่ายๆแล้วกันช่วงนี้มีคนถามเยอะเรื่องของ productivity ก่อนอ่า work from home เราต้องการมี productivity มากขึ้นในการทำงานนะคะแอปพลิเคชันที่เกี่ยวข้องกับประเภทนี้เนี่ยก็จะได้แก่ตัว project management เอาไว้บริหารโครงการนะคะ โดยที่มันก็จะต้องแตกต่างกันไปตามสายงานเนาะตามมุมมองที่เราอยากจะมองงานของเรานะ
อืม
ง่ายๆอย่าง bullet point ก็มีนะเป็น to do list อย่างเงี้ยก็มี
ค่ะ
หรือจะมองเป็นการ์ดเป็น board view เหมือน Trello ก็มี หรือจะแบบใหญ่โตมโหฬารเป็นฟีเจอร์ advanced ก็ก็มีอีกมากมายนะคะ แต่ล้วนแล้วแต่เอาไว้จัดการงานของเรานะคะ
อืม
อย่างที่สองที่อยากแนะนำเลยก็คือเรื่องของ time time tracking นะคะ
ค่ะ
ตัวนี้ใช้เองด้วยนะ ใครไม่เคยใช้ลองลองเริ่มต้นจากตัวฟรีๆ อย่าง Toggl ดูนะ ตัวนี้ไว้ทำอะไร
อืม
เอาไว้เอ่อเหมือน clock in clock out แต่ว่าไม่ได้เป็น clock in out แบบเวลาทำงานอย่างเดียว คือเป็นแต่ละ task ที่เราทำ เช่นเราเริ่มเขียน brief ของลูกค้ารายเนี้ยโปรเจกต์นี้ลูกค้ารายนี้ตั้งแต่กี่โมงถึงกี่โมง
อ๋อ
เอาไว้ทำอะไรทำไว้ทำไม
อืม
ทำไว้ดูว่าเฮ้ยงานประเภทเดียวกันอย่างทำคอนเทนต์อย่างเงี้ย
อ่า
อ่ะฉันเขียนคอนเทนต์หนึ่งคอนเทนต์ใช้เวลาเท่าไหร่ แล้วดูซิว่าถ้าเขียนแบบสไตล์เดียวกันอ่ะ ฉันทำได้เร็วขึ้นบ้างไหมเนี่ยหรือยิ่งทำมันยิ่งนานจนยิ่งแย่ลงหรือเปล่า
อื ม
มันเอาไว้ proof ตัวเองเป็น benchmark ให้ตัวเอง และที่สำคัญพอทำเสร็จแล้วเนี่ย มันลงเป็น time sheet ให้คุณเลย ว่าวันจันทร์นะ คุณทำโปรเจกต์อะไรบ้าง ลูกค้าอะไรบ้าง ทั้งหมดกี่ชั่วโมงต่อวัน
โอ้ยอันนี้มัน manage เวลาเราได้ด้วยนะ
เฮ้ย ใช่ เราไม่ต้องทำอะไรเอาจริงๆ
ใช่
สิ่งที่คุณต้องทำอ่ะแค่กด start stop แล้วก็ใส่ชื่องาน คุณทำแค่นี้รายงานออกให้คุณเลย ให้มันอีเมลส่งให้ผู้จัดการคุณอัตโนมัติก็ทำได้นะ
เอ้ยอันนี้มินว่าคนต้องการอ่ะเพราะว่าคนต้องการให้แบบ
เออ อันนี้ง่ายมาก
หาอะไรมา manage ชีวิตตัวเองเพราะว่าเราแบบหัวระเบิดอยู่อะไรอย่างเงี้ย
ใช่ ของฟรีเต็มไปหมดนะคะ
<laughs>
เดี๋ยวเอซับจะเขียนให้ว่ามีอะไรบ้างกรุณาไปลองใช้คือมันใช้ง่าย
เออ
เริ่มต้นได้ทันทีภายในหนึ่งนาทีนะคะ ก็อันนี้เป็น productivity เรื่องของวิดีโอ
ค่ะ
พวก video conference อะไรเงี้ย นอกจาก Zoom คือมีหลายตัวนะ ลอง explore กันบ้าง
อืม
เพราะ Zoom ใช้ฟรี สี่สิบ นาทีใช่ไหม
ใช
มันก็มีอีกหลายอย่างที่ใช้ฟรี
่
ตอนนี้พวก Google Hangout อะไร Google Meet มันก็เริ่ม
อืม
Google Meet รู้สึกจะฟรี
เปิดได้ใช้ฟรีแล้ว
อื
แล้วเออ
เออ
ม
แล้วก็มีตัวใหม่ๆ อย่างแบบ Whereby อย่าง Join Me อย่างอะไรเงี้ยที่แบบคนไทยยังไม่เคยใช้อะแต่มันดีนะ
เออเออ
ก็ของฟรีก็มีเยอะ เดี๋ยวก็จะ list มาให้นะคะ ดีมาก
<laughs> น่ารักที่สุด
ชอบแชร์ค่ะ เป็นการทำ Digital Transformation แบบจนๆของเรา
<laughs>
เรา อะไรฟรีเราก็แจกอะ
ยังไงล่ะเราก็ต้อง เราก็ต้องเริ่มจากสิ่งเล็กๆก่อน
ใช่ไหมเป็น step ที่เราทำได้
เออ
อันนี้ productivity เนาะแล้วก็มีซอฟต์แวร์อีกหลายประเภทที่ ASAP Project โดนถามมาเยอะ แล้วก็เป็นปัญหาที่ไม่หายไปไหนเลยทำมาหลายปีก็จะเป็น
อืม
top hit มากๆนะคะ ก็คือเรื่องขาย เรื่องขายใครที่มีปัญหาเรื่องการ
อ๋อ
track พนักงานตัวเอง อยากรู้ว่าลูกค้ารายนี้รายนี้เป็นยังไงแล้ว ใครคุยกับเขาไปบ้าง สรุปแล้วผลเป็นยังไงนะมี
อืม
lead มีผู้สนใจเข้ามา ตกลงเขาจะซื้อหรือเขาจะไม่ซื้อ อยู่ขั้นตอนไหน ซื้ออะไรไปบ้าง เขาจะซื้อหรือเขาจะสนใจอันอื่นอีกไหม
อันนี้เราเจออยู่นี่เราเจออยู่นี่
นะคะ เออ อันเนี้ยให้แก้ปัญหาด้วย ซี อาร์ เอ็ม เนาะ Customer Relationship Management นะคะ
อืม
อืม
อ่ะแต่ว่าถ้าเกิดว่าคุณไม่ได้มองในมุมลูกค้ามากนะ คุณอยากบริหารพนักงานขายคุณมากกว่าเออคุณอยากรู้ว่าเซลล์คุณสมมติไม่อยู่ออฟฟิศเลย ต้องไปทุกสถานที่ไปที่นู่นที่นี่ไปหาลูกค้าขายตามโรงงานอะไรอย่างเงี้ย อันเนี้ยแล้วคุณต้องการจัด routing อ่ะสมมติว่ามาออฟฟิศแค่หนึ่ง หนึ่งวันต่อสัปดาห์ที่เหลือเนี่ยไปต่างจังหวัดหมดนะแต่คุณต้องมานั่งต้องต้องอยากจะดูอะว่า visit plan เขาเป็นยังไงอ่าจะเจอหลายที่นะที่เป็นธุรกิจแบบนี้นะคะ
อืม
เน้นจะเป็น บี ทู บี ซะส่วนใหญ่ที่เจอปัญหานี้คือเซลล์วิ่งหลายที่วันหนึ่งเนี่ยไปหาลูกค้าหลายที่แล้วเขาขนของเขาไปด้วย
ใช่
อืม
เอาของไปด้วยแล้วไปขายหรือบางทีไปเก็บเงิน อันนี้ใช้ Sales Automation นะ เป็นอีกตัวหนึ่งที่จะไม่เหมือนกับ ซี อาร์ เอ็ม นะ
หลายๆคนเข้าใจแบบสลับกัน
overlap กันนิดนึง
อื
ตลอดเวลา
ใช่เราเจอสลับกันตลอดเวลา
ม
แต่อันนี้คือ Sales Automation นะคะ อันนี้เรื่องขายเจอเยอะ ซีอาร์ เอ็มบอกเลยเป็น
อืม
category ที่หายากมาก เพราะมีเยอะเกินไป เยอะมากๆเออ
ใช่แต่แต่ละตัวก็ตอบสนองเอ่อรูปแบบการทำธุรกิจไม่เหมือนกัน
ไม่เหมือนกันแต่ตัวฟรีมีค่ะ
อืม
ไม่ต้อง worry
เรา
ก็
เรามีของฟรีให้ทุกคนนะคะ
มี มีของฟรีทุกคนค่ะ มีของฟรีทุกคน แล้วก็มีเรื่องของตัว เอช อาร์ นี่อยากจะพูดนิดนึง เพราะ เอช อาร์ เนี่ยแบ่งเป็น เอช อาร์ เอ็ม กับ เอช อาร์ ดี เอช อาร์ เอ็ม จะเป็นพวก payroll นะคะพวกแบบพวกเงินเดือนขาดลามาสายอยู่ตรงนี้
อืม
แล้วก็พวก เอช อาร์ ดี จะเป็นพวกการจัดการ เค พี ไอ ทำ career path ทำ succession plan นะคะ
Training อืม
training อันนี้จะเป็น เอช อาร์ ดี ซึ่ง เอช อาร์ เอ็ม เนี่ยในเมืองไทยทำกันเยอะ สตาร์ทอัพชอบทำนะ แล้วก็มีตัวที่ดีๆเกิดขึ้นมากมายเหมือนกัน อันเนี้ยก็ลองลองดู คือ เอช อาร์ เป็นเรื่องที่ต้องดูที่ policy ตัวเองก่อน ถ้าเกิดว่า policy คุณซับซ้อนนะ คุณเตรียมไว้เลยว่าคุณต้องไปใช้ตัวแบบระดับกลางถึงระดับที่ตัวใหญ่นิดนึง แต่ถ้า
อืม
policy คุณไม่ไม่ซับซ้อนก็ของที่ราคาถูกหน่อยก็จะมีนะคะ
ตัว อืม
อ่าแล้วก็ตัวสุดท้ายที่ปัญหาถาวรก็คือตัว อี อาร์ พี หรือบัญชี ทุกคนชอบมองสลับกันแต่จริงๆมันต่างกันนะ คือบัญชีอ่ะมันก็คือบัญชีใช่ไหม แต่
อื
อีอาร์
ม
พี อ่ะมันคือหลังบ้าน มันคือบัญชีก็อยู่ในนั้นเป็นหนึ่งในโมดูลของ อี อาร์ พี แต่มันใหญ่มาก
อืม
เพราะฉะนั้นการที่คุณใช้ Express อยู่หรือใช้ตัวเล็กๆอยู่แล้ว แล้วมันไม่พออ่ะ step ถัดมาที่คุณต้องหา คุณต้องขยับมาเป็น อี อาร์ พี ที่เป็นไซส์กลางหรือไซส์ใหญ่ นะคะ ซึ่งอันนี้ก็ก็เป็น pain ที่ที่ใช้เวลาหากันเหมือนกัน ลูกค้าปกติที่ไม่ได้ไม่ได้ให้เราหาให้ค่ะ ก็จะอยู่ที่ประมาณหกเดือนถึงปีหนึ่งในการหาอย่างเดียวนะเพราะเขาหาเขาหาพาร์ทไทม์
อื มหาอย่างเดียวเหรอคะ
หาอย่างเดียวเลยครับ
ไงเขาทำงานไปด้วย <laughs> เขาหาทำงานไปด้วยทำงานตัวเองไปด้วยแล้วก็หาไปด้วย
เพราะว่า
อืม
มันคือทุกสิ่งอย่างของบริษัทนะครับ ตั้งแต่แบบซื้อขาย
เออซื้อขายส
อื
บางทีสต็อก
ต็อก
ม
ผลิต
อ่าบางทีมีขนส่งมีอะไรเพิ่มเข้าไปด้วย
อ่า
มันก็เยอะมากๆ
ใช่ค่ะ
จริงๆอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญสำหรับการการมองหา
อืม
Project Management ที่เหมาะกับตัวเองเนี่ยก็คือเรื่องของ structure เวลาคุณจะสร้างงานขึ้นมา
อืม
อ่างานคุณซับซ้อนหรือเปล่าเป็นแบบ
อืม
เอ่อ task หรือ project แค่แบบเอ่อเป็น
เลเวลเดียวหรือหลายเลเวล
level เดียว ทำจบทำจบปิดการ์ดไปหรือในหนึ่งโปรเจกต์คุณมีประมาณแบบห้า
อืม
task แล้วใน task ก็มี sub task เข้าไปอีก นะครับก็ก็ต้องเล็งให้เห็นตรงนั้นด้วย
อืม เรื่องการทำ Digital Transformation เนี่ย คือต้องบอกว่า <laughs> มันมีเรื่องให้เราคุยกันได้อีกเยอะแยะมากๆ แต่สำหรับวันนี้มิ้นกลัวว่าเดี๋ยวจะยาวไปนะคะ เดี๋ยวจะเบื่อกันซะก่อน เดี๋ยวเรามาเจอกันต่อใน อี พี หน้านะคะ
Dance the future.